สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วครับ อยู่ช่องสมบัติชัยนาทชาแนลครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งผลผลิตที่สวนสุขใจครับผม มีผลผลิตอีหยังเนี่ย เป็นตาเบิ่งบ่ เป็นตาเหลือใจบ่ เบิ่งเลยครับ ครับผม นี่คือผลผลิตของสวนสุขใจครับผม คือมะนาวครับ มะนาว มะนาวสวนสุขใจครับ เบิ่งเลยครับ เอเลียครับพุ่น โอ้ย งากองเลยครับ เนี่ย มะนาวหน้าฝน เยอะแยะเลยครับ เยอะแยะมากมาย ดูครับ เห็นบ่ เยอะแยะมากมายเลยครับ มะนาว มะนาวหน้าฝนครับผม โอ้ย เบิ่งนี่ เบิ่งดูครับ บ่ หล่นครับ บัดที่นี่ เบิ่งครับ หน่วยมันหลุด มันหล่น มันร่วงเนาะ เบิ่งครับ เห็นบ่ มีตัวหน่วยใหญ่ครับนี่ เบิ่งดู โอ้ย เนี่ย บ่มีคนกินครับ กินบ่ไหวครับ มันอันหลายโพดเนาะ มันหลายโพด หน้านี่ก็ มันหลายแล้วบ่มีคนกินแล้วหน้านี้ หน้านี้ก็ยากยากแน่เนาะ ยากคนหาอยู่หากินครับ เบิ่งครับ เห็นบ่ โอ้ ถือว่าสุดยอดเลยครับ เนี่ย ป๊าด หล่น คักหล่นเนี่ย มันในทั้งต้น ทั้งต้นก็อีเลียเลยครับ ตัวนี้ใหญ่ครับ เบิ่งดูพุ่น พุ่นน่ะ หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่อีหลี เบิ่งนี่ พุ่นน่ะ โอ้ย เต็มพื้นดินอยู่ ผู้ใดอยากได้บักนาวเด้อครับเด้อ มาเอาครับ มาเอาได้นะครับ มาเอามารับได้ เห็นบ่ มึงดู แต่ว่าบ่พอน้ำผมแม่น มันหลายโพดน้ำ มึงดูมันหล่นหลด โอ้ย คันมันเฮ็ดของหวานๆ เนาะ คันผสมเขียวหวานเนาะ คือสิคักว่าผมว่า มึงดู นี่เป็นบักนาวป่ะทีนี้ มึงต้นนี้ หลุดเต็มดิน หล่นเต็มดินครับ มึงดูครับ โอ้โห ถือว่าคักเลยล่ะ นะ คักเลย ถ้านี่ผมตัดออกครับนี่ ตัดถิ่ม จ่งไว้ต้นเดียว มันงำต้นนั้น งำต้นยาง ต้นยางผมก็เลยตัดออก มึงดู เห็นไหมครับพุ่นน่ะ มึงดูมันหล่น เก็บกินบ่ทันครับพวกเนี้ย ไปขายตลาดก็บ่มี ไปตลาดก็บ่มีคนมาเอา บ่มีคนรับเนาะ มึงดู เอาไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะ ผู้ใดมีงาน มีบุญ มีงานแต่งงานหยังมาเอาเด้อ ถืกฝนแตกกันบ่ แตกหล่น หน่วยแตกสิหล่นก็สิเน่าถิ่มดอก นี่มันแตกหน่วยหยังก็สิเน่าถิ่ม หน่วยบ่แตกก็สิเอาไว้ มึงนี่ พุ้นน่ะ อื้อ หล่น หลุด หล่น หล่นเต็มดินเลยครับ นี่แหละ เพราะว่ามะนาวหล่นเต็มดิน มะนาวหล่นเต็มดิน หล่นร่วงเต็มดินเนาะ มึงดู ช่วงว่าหันนี่ โอ้ย หลายครับ นี่ครับ นะ ช่วงหนึ่ง ช่วงวังหนึ่งนี่ครับ มีราคาเนาะ มีราคา คนก็หาซื้อหาหยัง แต่ว่า ณ ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าบ่มีราคาแล้ว ไม่มีผู้ใดมาสนใจแล้ว เห็นบ่ มึงดู มันมีแต่หน่วยใหญ่ๆ มึงดู มึงดูครับ เห็นบ่ พุ้นน่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ดิ มึงดู พุ้น นี่ โอ้ย มะนาวครับ มะนาว มะนาวที่สวนสุขใจครับผม หน่วยที่มันร่วงลงดินนี่ มึงดู เบิ่ง คักบ่ครับ มึงดู เอ้ย ขึ้นคักขึ้นเนี่ย เต็มดินอยู่ จะเอาไปเฮ็ดหยังกินล่ะ ผมเคยเอาไปเฮ็ดน้ำเนาะครับเนาะ น้ำอิหยังเกาะ น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจานอยู่ ไปเฮ็ดน้ำยาล้างจานอยู่ก็ใส่ดีอยู่ครับ เดี๋ยวสิลองเอาไปเฮ็ดน้ำยาล้างจานอยู่ ให้แม่บ้านเก็บไปเฮ็ดน้ำยาล้างจานอยู่ ขนาดต้นนี้ตัดออกเลยครับ มึงดู เนาะ คักอีหลีดิ มึงดู มึงดู คักเลยเหรอ หล่นเต็มดินเลยเหรอ มึงเนี่ย ผมบอก ป๊าด ตัวมาหล่นคักหล่นเนี่ย เสียดายตอนนั้นเป็นราคาเนาะ ตอนนั้นเป็นราคานี่ แบบชนิดที่ว่านั่นนะดิ หน่วยละบาท สามหน่วย 20 เนาะ แต่ว่าอันนี้บ่เป็นราคาบาทที่นี่ เบิ่งโลด เบิ่งโลดครับ เต็มดินอาญะนี่ ขนาดผมจ่งไว้บ่หลายเด้นี่ จ่งไว้บ่หลายปานใด ก็เลยจ่งไว้หน่อยเนาะ จ่งไว้หน่อย จ่งไว้หน่อยก็ยังส่ำนี่ล่ะ มึงเนี่ย เหลือประมาณ 10 ต้นนี่นะครับ แต่ก่อนนี่มันเกือบ 50 ต้นเนาะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ต้น จ่งไว้ 10 ต้นครับ 10 ต้นนี่บ่ยังเลย อันเป็นหมากเป็นหน่วยเดี๋ยว โอ้ย เบิ่งบ่มีฮอดหม่องสิไว้ บ่มีหม่องเอาไว้เลย มึงนี่ หล่นเต็มดิน มีแต่หน่วยใหญ่ สิเฮ็ดจั่งใดกินแล้ว คันมันนั่น แนวอื่นใครอยู่ดิ อันนี้ของเป็นของหวานนะครับเนาะ นี่เป็นของส้มบ่ที่นี่ ของส้มก็ปล่อยมันเน่ามันเสียมันหล่นอยู่นี่แล้ว เฮาก็สิกินได้มื้อละจักหน่วย บักนาว กินก็สิบ่ได้เกินมื้อละสองหน่วยสามหน่วยตั๊ว กินมื้อละลูก แต่มื้อละลูกก็ยังยากเลย อันนี้นี่ โอ้ย ผมสิได้วิเคราะห์ ผมสิได้ตัดออกอีกจักต้นสองต้นนี่ดอก มันเป็นหลายโพด ยามมันเป็นนี่มันบ่มีค่าเลย นี่ ต้นเต็มที่มีต้นนี่สิได้ตัดออกอีกดอกต้นนี่ ติดต้น ติดกอไผ่ ต้นนี้ก็เบิ่งนี่ ป๊าด เบิ่งคักเบิ่งแน่นะครับ เห็นบ่ เบิ่ง เบิ่งแต่ละแซงติล่ะพุ้นน่ะ สี่หน่วย ห้าหน่วย คักเลยดิ แต่ละแซง แต่ละหยังพุ้นน่ะ นี่ เบิ่งดูพุ้น เหี่ยวพุ้นน่ะ โอ้ย ถืกน้ำแฮง ถืกฝนแฮงคักบัดทีนี้ ถืกฝนแฮงหล่นหลาย ถืกฝนแฮงมีหน่วยมีหยังหลาย นี่ เบิ่งดู สุดยอดบักนาว นี่ล่ะ ที่ว่าเพิ่นว่า แนวอยาก แนวอัน ยามบ่อึด บ่อึดบ่อยาก ยามอึดยามอยากจั่งยากกันเนาะ แต่ก่อนมีคนเขามาลักเด้ คนเขามาลัก ยามมันบ่มีเนาะ ยามบ่มีผู้ใดก็อยากได้ ผู้ใดก็อยากอยู่ อยากได้กิน อยากไปอยู่ไปกิน ยามนี้บ่มีคนมาเอา บ่มีคนมาขอ จะให้เอาจักถุงปุ๋ยหนึ่ง มันหลายแฮง หลายโพด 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 ย่อยย่ำยางอยู่ นาวแป้น นาวแป้น ย่อยย่ำยางอยู่ บ่ มึง 10 ต้น 10 ต้นครับ จ่งไว้นี่ 10 ต้น ขนาดผมตัดออกบักหลาย แต่ก่อนนี่เป็นสวนบักนาว แต่ว่าตอนนี้มัน ผมเฮ็ดเป็นสวนแนวอื่นแล้ว ปลูกต้นไม้แนวอื่นเนาะ ปลูกกอไผ่ ปลูกหยังแซมกันไป นี่แหละ โอ้ย เบิ่งครับ เห็นบ่ วิถีชีวิตครับผม นี่แหละ เกษตรกรบ่อึดบ่อยากครับ บ่อึดบ่อยาก แต่มันอึดแล้วจั่งอยากเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นพาว่า เอา คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้แหละครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องสมบัติชัยนาทชาแนลครับผม สวัสดีครับ